ระหว่างรอวันนี้โชว์ของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็โชว์ของเราก็เป็นวงดนตรีครับ
ถุย รู้แล้วหมายถึงว่าจากเมื่อวานกับวันนี้ต่างกันยังไง
อ๋อแตกต่างกันตรงที่เพลงเพลงที่สองครับ
ครับ
ครับผม
เพลงแรกไม่ต่าง
มันจะเป็นเพลง ไม่ต่างครับไม่ต่างครับ
เพลงแรกไม่ต่างนะครับคณะกรรมการครับต่างเพลงที่สอง
ครับผมจะเป็นเพลงแสงสุดท้าย
อ่าอ่าโอเค อาจจะเป็นแสงสุดท้ายของเขา
ก็อาจจะเป็นเวทีสุดท้ายของพี่ก็ได้ครับ
ไม่เพราะว่าพี่คุยกันแล้วเฮ้ยชอบเด็กคนนี้ชอบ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 เดี๋ยวเจอกันที่บ้านบ้านอยู่ติดกับบ้านฉันด้วยเดี๋ยวเจอกันหน้าบ้านอะไรนะเป็นเวทีสุดท้ายของพี่ถ้าเป็นเวทีสุดท้ายของพี่ก็น่าจะเป็นแสงสุดท้ายของแกเหมือนกัน
ขอบคุณครับ ครับผม อ่าขอบคุณครับครับผม
ว่าแล้วเราไปด้วยกันโอเค
เราจะไปทางช้างเผือกที่นู่นครับ
ถุยไม่ใช่โกโบลิพร้อมไหมครับน้อง
ครับผม
พร้อมแล้ว อันนี้อันนี้ไม่ใช่ลูกตาคิดใช่ไหม
คนนี้สีผิวแตกต่างตากแดดเยอะ
อ๋อ
มาดูสาวพัทยามีฝรั่งตากแดดเขาไปนอนเนียนข้างๆฝรั่งครับ
เอาเหรอ ไปเล่นต้นสาเกตรงนู้น โอเคพร้อมไหม ไอ้นี่เยอะตลอดเว้ยเออไม่เป็นไรไม่ต้องรีบทุกคนรอลูกไม่ต้องรีบลูก ไม่ต้องรีบทุกคนรอฝึกไว้ฝึกไว้ลูก เดี๋ยวนี้วงตามร้านอาหารหมูกระทะชอบ
ครับผม
ครับฝึกไว้เยอะๆรับงานได้คืนละห้าร้อย
ชั่วโมงนึงก็ห้าร้อย
ครับห้าร้อยทั้งวง เดี๋ยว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 พี่เปิด
เดี๋ยวผมจะชวนพี่ไปด้วย
ได้ยินดีเพราะร้านพี่เองเดี๋ยวพี่เปิดร้านพี่
โอเคห้าสิบบาทลงห้องพี่
ดูเอาจริงป่ะ
รอเล่นครับ
เป็นอีกวงหนึ่งที่ ถ้าเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์แล้วถ้ามีสลิงกูว่าหนังมึง action แน่นอนเยอะเลยเกินเอฟเฟกต์มึง โอ้เรียกว่าหนังอาหลองเลยทีเดียวพร้อมนะครับ ยัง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 
พี่ลองอ่านดูครับที่เอฟเฟกต์สีเขียวๆครับพี่
อ๋อ อันนี้ออกอากาศไม่ได้ ออกอากาศไม่ได้เราก็ต้องเก็บไว้
เรารู้กันสองคนนะพี่
เออเออออกอากาศไม่ได้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ออก
มันเป็นความลับถ้าอยากรู้ต้องอ่านเอาเองนะครับที่นี่
ออกออกอากาศไม่ได้แต่มันเขียนว่าเมียรักของพี่เออแต่ออกอากาศไม่ได้นะครับห้าม on air นะครับคำเหล่านี้ไม่ดีนะครับ พร้อมไหมครับไม่พร้อมมึงก็จะจะหาอะไรอำมึงต่อเลยพร้อมพร้อมนะ เอาเอาไม้ไม่ดังอีกอ่ะ <laughs> อ่าไปกันเลยกับ The Kids ครับ
อ่าครับขอบคุณครับนะครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านก่อนและสวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับพวกเรานะครับวง The Kids มาจากโรงเรียนพุทธหลวงวิทยาครับ มือว่างยกมือกันมาแล้ว ขอบคุณครับ อ่าเพื่อนสาวเช่นของพวกเรานะครับก็แนะนำตัวพวกเรากันอีกครั้งแล้วกันนะครับพวกเราครับ มาจากโรงเรียนพุทธหลวงวิทยาหรือว่าที่พี่ก็บอกครับสัตหีบกิโลเจ็ดนะครับผมพวกเรานะครับมีสมาชิกทั้งหมดสี่คนนะครับมีน้องต้นมือเบสน้องป๋องมือกีตาร์น้องเปียมือกลองนะครับและผมนะครับพี่ใหญ่สุดนะครับมาจากสัตหีบเช่นเดียวกันนะครับก็ยืนร้องนำครับผลงานเพลงแรกที่เตรียมมาในวันนี้นะครับผลงานเพลงสุดฤทธิ์ของที่เอฟนะครับและผลงานเพลงที่สองผลงานเพลงแสงสุดท้ายครับ เอาเดี๋ยวช่วงพี่เรายกมือขึ้นแล้ว ขอบคุณครับแล้ว เรามาเข้าสู่บทเพลงกันเลยดีกว่าครับ มันเป็นของเรา ที่ไม่ขอให้ใครเข้าใจ สิ่งชีวิตที่เราก้าวไป มันคือทางในตัวฉัน และเมื่อรู้ว่าทางยาวไกล จะต้องเจออะไรขวางกัน ที่สุดชีวิตคือใจฉันเอง อยากจะลองเผชิญข้ามผ่าน ต้องท้าทายสักเท่าไร นี่คือจะพุ่งที่ยังเข้าไป ไม่ ยอมแพ้ หากว่า แพ้หมดใจ หากว่า อะไร ฉันจะมุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุด ให้เธอ ให้ใคร สุดท้ายที่ต้องจบหรือที่ต้องเจ็บฉันจะไม่เสียดาย สุดท้ายจะเป็นเช่นไร ฉันจะทนใครนั้นเพียง สุดชีวิตคือใจของเรา มันคือทางในตัวฉัน และเมื่อรู้ทางยาวไกล จะไม่เจออะไรขวางกัน ที่สุดชีวิตคือใจฉันเอง อยากจะลองกระโจนข้ามผ่าน คอยท้าทายสักเท่าไร พุ่งทะยานเข้าไป ไม่ยอมแพ้ หากว่า เธอหมดใจ ฉันจะพุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุด ให้เธอ ต้องพลิกไป สุดท้ายต้องจบมือต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ ก็ที่คุณให้ได้ครับ จะท้าทายที่เท่าไร จะพุ่งที่อยากเข้าไป ไม่ ยอมแพ้ หากว่า เธอหมดใจ หากว่า ต้องไป ฉันจะพุ่งไปฉันจะพุ่งไปโดยไม่ยอมแพ้ ใส่สุด สุดท้ายต้องจบมือที่ต้องเจ็บฉันจะไม่เสียใจ แล้วก็ งานเพลงแรกและเป็นของเพลงต่อไปคือเพลงแสงสุดท้ายครับ จนมันจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากยังขนาดนั้น สองมือที่มีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันที่ไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ นำไปในคืนที่ลง ทาง วันเวลาไม่เคยที่หยุดเดิน เรื่องไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความอีกครั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเราต้องด้วยคำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ แสงนำไปในคืนที่ลง จากนาทีที่ความฝันนั้นร้องเพลงพื้นตาเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายต่อการที่ปลายทางฟ้าที่แสงรางไรเธอไปจนถึงแสงสุดท้าย อยากมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงฉันที่จางยาวเราหัวใจ เอามาในความมืดมน ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่ลง จากนาทีที่ความฝันนั้นขอเป็นพื้นตาเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายต่อการที่ปลายทางฟ้าที่แสงรางไรเธอไปจนถึงแสงสุดท้าย ครับก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทำได้ดีทีเดียว